โอ้ยทุกคนแบบว่าประมาณเครียดมากเลยจ้ะ เดี๋ยวจะฟังพี่รู้เรื่องไหมเนี่ย หรือว่าท่องสคริปต์กันอยู่ จะฟังพี่รู้เรื่องไหมจ๊ะ พี่ว่าหายใจลึกๆ ถูกไหม ทำมาถึงได้วันนี้เป็นวัน Demo Day นี่ต้องบอกว่า ตัวเราเองโคตรเก่ง ใช่ไหมจำวันแรกที่เราลุกขึ้นมาเรียนเรื่องแบรนด์กันได้ไหมคะ เราแบบว่าเราแบบ วุ้นเราเละเราอะไรกันขนาดไหนนะ แล้ววันนี้เนี่ยลุกขึ้นมา ทำได้ถึงขนาดที่เรียกว่า เป็นตัวเป็นตนนะคะ เป็นตัวเป็นตนที่สามารถที่จะ เอ่อมา demonstrate ให้ทุกคนเห็นได้เลยว่าสิ่งที่มันเป็นความตั้งใจหรือเป็นความคิดของเราเนี่ย พอมันผ่านการ ที่ไม่ใช่แค่เอ่อ craft เฉยๆ แต่เป็นการ accelerate ซึ่งแบบถามว่า ยากไหมยาก เพราะว่าเป็นการที่เรียกว่าเร่งเครื่องจริงๆนะคะ แล้วมีวันนี้ขึ้นมาได้เนี่ยพี่หนุ่ยว่าทุกคนควรจะ ยิ้มให้กับตัวเองแล้วก็สบายใจนะคะ แกชวนหนุ่ยมาพูดแล้วก็บอกว่า <coughs> ช่วยมาพูดแล้วก็ดูซิว่าจะ blessing อะไรให้กับน้องๆ ว่าจะอะไรยังไงได้บ้างนะคะ ให้เวลาพี่มาตั้ง สี่สิบ นาที พี่ก็บอกว่า พี่คงพูดไม่ถึงหรอก เดี๋ยวเวลาที่เหลือนี้เรามาคุยเล่น เมาส์อีพวกสอนเรากันมาดีไหมว่าเออ work ไม่ work อะไรยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ค่ะ เราเข้าสู่ประเด็นนะคะ วันนี้เนี่ยพี่หนุ่ยจะพูดเรื่อง good food นะคะ good future นะคะ แล้วเวลาที่เราบอกว่าเราทำเรื่องเอ่อ for food เนี่ย มันสามารถที่จะเปลี่ยนจากการที่ for food เนี่ยเป็น for future ได้ด้วยไหม คิดว่าได้ไหมคะ คิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันดีกับอนาคตไหม หรือแค่ดีกับตัวเราเอง คิดว่าไงคะ ส่วนใหญ่ดีกับตัวเราเอง หรือว่าดีกับอนาคต หรือว่าเฮ้ยตัวเราเองต้องดีก่อน แล้วถึงอนาคตจะดี หรือว่าตอนเริ่มต้นคิดเนี่ยเราก็คิดเลยว่า ถ้ามันดีกับอนาคต มันถึงจะดีกับเรา มันถึงจะดีกับ investor นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเอ่อเรื่องพวกนี้เนี่ยทำไมมันสำคัญถึงขนาดที่เรียกว่าประเทศไทยต้องลุกขึ้นมาเปิดหน่วยงานที่ใช้ชื่อว่า Food Innopolis นะคะ Food เนี่ยมันสำคัญขนาดไหนนะคะ พี่หนุ่ยก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องของความยั่งยืน ความยั่งยืนทั้งหมดเนี่ยมี เอ่อ เอส ซี จี ทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อถูกไหมคะ ข้อ สิบเจ็ด เนี่ยคือข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของ partnership partnership for the goal อีก สิบหก ข้อเนี่ยเป็นเรื่องของแบบเป้าหมายทั้งสิ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ เป็นเรื่องของการที่จะลุกขึ้นมาสร้าง sustainable city หรืออะไรก็ตามนะคะ คือถ้าใครที่อยู่ corporate ใหญ่ เรื่องของ เอส ซี จี ก็เป็นเรื่องสำคัญ ต่อให้ไม่ต้องอยู่ corporate ใหญ่ เรื่องของการเข้าใจเป้าหมายของการพัฒนาอย่างยั่งยืนก็เป็นเรื่องสำคัญ นี่สิ่งที่พี่หนุ่ยจะบอกก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายไหนก็ตาม นะคะ พื้นฐานของทุกเป้าหมาย คือเรื่องของอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความ การจะลุกขึ้นมาสร้างการพัฒนาอย่างยั่งยืนของ city การลดความยากจน การลดความหิวโหย การลุกขึ้นมาสร้างสุขภาวะหรืออะไรต่างๆ นานาทั้งหมดเนี่ยนะคะต้องมาจากอาหารทั้งสิ้น คือวันนี้เนี่ยถ้าเรามีไม่มีเรื่องของ food เนี่ยเป็น foundation ให้กับทุกอย่างเนี่ยการพัฒนาเนี่ย เกิดขึ้นไม่ได้ นี่คือความสำคัญในเรื่องของอาหารนะคะ คือเวลาเราพูดเรื่องนี้ค่ะ น้องๆหลายคนนะคะที่สนใจก็จะรู้ว่าเวลาเราพูดเรื่องของ เอส ซี จี เนี่ย มันแบ่งได้ออกมาเป็นสาม layer layer แรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของพวก biosphere คือสิ่งแวดล้อมทั่วๆไปนะคะ เป็นเรื่อง layer ต่อมาก็เป็นเรื่องของ society แล้วก็เป็นเรื่องของ economy สุดท้ายเลยเนี่ยคือเรื่องของ partnership นะคะเพราะว่าไม่มีใครสามารถทำอะไรได้ตามลำพัง เมื่อกี้พี่เอกก็ให้ดูแล้วว่า ecosystem ในการที่จะขึ้นมาสร้างเป็นยังไง ภายใต้คำว่า ecosystem แปลว่าคุณต้องรู้ว่ามันไม่มีใครเกิดได้ตามลำพังนะคะ ใน layer สาม layer เนี้ยค่ะ มันต้องมีเรื่องของอาหารเนี่ยเป็นตัวหล่อเลี้ยงทั้งสิ้น นี่คือความสำคัญของ industry ที่วันนี้เนี่ยเราเนี่ยดำรงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยต่อให้มันเป็นโปรเจกต์เล็กขนาดที่เรียกว่าก็ยังเป็นอีน้องดาวเรืองเล็กๆนะคะ หรือจะเป็นอะไรที่จะลุกขึ้นมาช่วยในการที่จะ track carbon footprint หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันส่งผลกระทบ ให้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะนำพาโลกแล้วก็สังคมเนี่ยไปสู่เรื่องของความยั่งยืนทั้งสิ้นนะคะ ทีนี้ถามว่าเวลาเราพูดคำว่า นวัตกรรมทางอาหาร หรือคำว่า good food เนี่ยถูกไหมเนี่ย good food good tech good community good food เนี่ยต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ อะไรคือคุณสมบัติของความเป็น good food อร่อย อ่ะ แล้วอะไรคะอ่ะ good food ต้องอร่อย อันนี้ basic requirement ถูกไหม good food ต้องอร่อยนะคะ ความจริงแล้วเนี่ย เอ่อไม่ต้องมีคำว่า good อะค่ะ ภายใต้คำว่า food เนี่ย ก็ต้องอร่อย ถ้าไม่อร่อยเขาจะเรียกว่า feed ค่ะ คือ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 ไม่ใช่อาหารคนไงถูกไหม อ่ะ อะไรบ้างเป็นคุณสมบัติของอาหารที่ดี ค่ะ ปลอดภัย ปลอดภัยก็เบสิกเนาะ แล้วอะไรคะ หมายคือวันนี้ถ้าเราบอกว่าคุณสมบัติของอาหารที่ดีก็คือต้องอร่อย แล้วก็ต้องปลอดภัย ก็ไม่ต้องมีพี่เอกไม่ต้องมีพี่เก้ถูกป่ะเออ มีแค่อย.ก็น่าจะพอ มีอะไรบ้างคะ ต้องรู้นิดหนึ่งเนาะ ไม่อย่างนั้นแล้วนี่เเดี๋ยวเวลาเราลุกขึ้นมาแล้วก็เราจะต้องมีการช่วยพี่ๆเขาเนี่ยเป็น mentor ให้กับรุ่นอื่นเนี่ย มันนึกไม่ออกนะว่าคำว่า good food เนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะอันแรกเลยนะคะ เรื่องของความยั่งยืนนะคะแปลว่าเวลาเราจะเรียกตัวเราเองว่าเราเป็น good food เนี่ย ที่มันจะมี impact ให้กับสังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ยแปลว่าคุณต้องรู้เลยว่า สิ่งที่คุณคิดขึ้นมาเนี่ย มันต้องไม่สร้างผลกระทบ ในด้านลบ แต่มันจะต้องสร้างสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น environmental impact ที่ดี ทั้งตั้งแต่การผลิต production ไปจนถึง distribution รวมทั้งเรื่องของ waste ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะคะ อันที่สองนะคะ คุณลุกขึ้นมาเนี่ยค่ะ ต่อให้คุณมีแบบแรงช่วยมหาศาลเนี่ยนะคะ คุณมีการใช้ทรัพยากรอย่างที่เรียกว่า efficiency ขนาดไหน หรือว่าพอดีไม่ต้องจ่ายเงินเองว่าก็เลยเนี่ยผ่านงบประมาณทำแลบกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะมีแลบหลายมหาลัยมาช่วยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งเนี่ยค่ะ พี่หนุ่ยเห็นเลยงานวิจัยหรือว่าสิ่งที่มันออกมาเนี่ยบางทีมันขี่ช้างจับตั๊กแตนมากเลย คือการใช้ทรัพยากรเนี่ยไม่เข้าใจคำว่า efficiency นะคะ แล้วเสร็จแล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ยค่ะ มันช่วยทำให้เกิดเรื่องของ preservation ในเรื่องของ biodiversity มากน้อยขนาดไหน จะทำอะไรก็ตามนะคะ นี่เอาแค่แบบสามประเด็นย่อยๆ ในที่อยู่ในหัวข้อของคำว่าความยั่งยืนหรือว่า sustainability นะคะ อันที่สองเลยนอกจากอร่อยแล้วเนี่ย มันมีคุณค่าทางอาหารไหมอะ คือวันนี้นี่ทุกสิ่งทุกอย่างหายากนะ แม้กระทั่งเงินที่จะซื้ออาหาร หรือแม้กระทั่งทรัพยากรที่คุณจะเอามาผลิตเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณผลิตมาเนี่ยนะคะ มันทำให้เกิด health benefit ขนาดไหน นะคะ มันเป็นเรื่องของ functional ingredient ที่จะช่วยทำให้ health ทั้งหมดเนี่ย มัน perform better หรือเปล่า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือว่าภายใต้คำว่า good นะคะ สิ่งที่คิดมาเนี่ย ถ้า scale ไม่ได้เนี่ย พี่ว่าเก็บไว้ทำกันเองที่บ้าน หรือเนี่ยทำกันเล่นๆ ไม่ต้องมานั่งเสียเวลา demo demo หา investor อะไรหรอก หาไปแล้วไม่รู้จะสเกลไปยังไง นึกไม่ออกเลยว่าออกจากประเทศไทยไปแล้วจะไปใช้ทรัพยากรอะไรตรงไหนดี คือถ้ามันสเกลไม่ได้ แปลว่ามันคืองานห้องแลบ ภายใต้ commercialization แปลว่าต้อง scale ได้ นะคะ และสิ่งที่สำคัญพอๆกับคำว่า scale ได้ก็คือว่า มันสร้างความสามารถในการเข้าถึงขนาดไหน หรือว่าหาซื้อยากหาซื้อเย็นจะซื้ออะไรทีต้อง เฮ้ยแกช่วยติดต่อพี่หน่อยได้เปล่าวะ พี่ไม่รู้จะคุยกับเขายังไงเลยอีนี่แบบขายอยู่บนสวรรค์หรือว่าตรงไหนเนี่ย หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะคะ คือมันไม่ accessible เพราะฉะนั้นเนี่ยสองเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องสำคัญนะ ถ้าคุณจะต้องก้าวเข้าสู่คำว่า commercialization แล้วก็เป็นสิ่งที่ investor มองหา เขาจะ invest ไปทำไม กับสิ่งที่ scale ไม่ได้ เขาจะลงทุนการตลาดไปทำไม ถ้าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันไม่สามารถที่กระจายโอกาสของการที่จะเข้าถึงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นเรื่องของ affordability ด้วย การตั้งราคาตั้งราคาเป็นไหมนะคะ มัน afford ได้พี่หนุ่ยไม่ได้บอกว่า affordability ไม่ได้แปลว่าต้องตั้งราคาถูกนะคะ แต่ใน ratio ของคนที่เป็นลูกค้าคุณเนี่ยเขา afford ได้กับสิ่งที่เขาจะได้กลับมาเนี่ยมันคุ้มกันตรงไหนนะคะ stability เป็นยังไงนะคะ เรื่องต่อมาที่สำคัญนะคะ เรื่องพวกนี้อาจจะเป็นนึกว่า เฮ้ย เราทำอะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ innovation เราก็เลยไม่ต้องสนใจในเรื่องของเอ่อ วัฒนธรรม หรือแม้กระทั่งในเรื่องของ ethic วันนี้เรื่องพวกนี้เป็นประเด็นสำคัญหมดอะค่ะ คุณลุกขึ้นมาเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ย เราอาจจะยังไม่ค่อยได้เจอประเด็นที่บอกว่า เอ่อทำอาหารขึ้นมาเนี่ยคุณใช้ใครเป็นตัวทดลองเหรอ เวลาคุณทำนู่นทำนี่ขึ้นมาเนี่ยไอ้ ethical sourcing เนี่ยมันอยู่ตรงไหนหรืออะไรยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรู้ด้วยว่าแม้กระทั่งเรื่องของแบบรสชาติที่เราบอกว่าอร่อยเนี่ยค่ะ มันเป็นความอร่อยที่ ไม่รู้ว่าก็คนไทยเขากินกันแบบเนี้ย จะไปขายเมืองนอกเมืองนอกก็ไม่มีการป่งการปรับ เพราะมีความรู้สึกว่าเราก็จะขายของเราแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้บางทีมันต้องเป็นอยู่ใน consideration นะคะ เรื่องของ ethical sourcing นะคะ เรื่องของ transparency แล้วก็ consumer trust เพราะฉะนั้นประเด็นพวกนี้ค่ะ เป็นคุณสมบัติย่อยๆของคำว่า good food มีครบไหม มีครบไหมจ๊ะ จริงแล้วไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะพี่ ทุกคนต้องมีนะคะ พี่หนิดมั่นใจว่าทุกคนต้องมี เพราะว่าบรรดาอาจงอาจารย์ หรือว่าพี่ๆที่เข้ามาช่วยสอนเนี่ยค่ะ เวลาทางแบบพี่เก้พี่เอกเขาดีไซน์เนี่ย เราแบบเขาดีไซน์กันเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันตอบคำว่า good food นะคะ ทีนี้ถ้ามาดูในอีกมิติหนึ่งนะคะ มิติที่บอกว่าเราดูอะไรเป็นกันเป็นภาพดีกว่า จะขึ้นมาแบบเป็นอะไรที่เป็นเรื่องของ good food เนี่ย Demo Day นี่คือภาพข้างบนเลยถูกไหม วันนี้นี่เบ่งบานแล้วนะ วันนี้พร้อมที่จะให้ใครได้มาแบบชื่นชมละ มันมี underground อีกเยอะเลยถูกไหม มันมีเรื่องของราก มันมีเรื่องของอะไรต่างๆ นานาที่เราจะต้องคำนึงเนี่ยอีกมากมายที่จะทำให้เราเข้าใจคำว่า good food นะคะ เวลาที่มันเป็นภาพใหญ่ๆจากคำเมื่อกี้นะคะ ก็แปลว่าเราต้องคำนึงในเรื่องของ production นะคะ เราต้องคำนึงในเรื่องของ distribution production บางทีก็บางทีน้องๆส่วนใหญ่เนี่ยเป็น researcher เป็นคนคิดถูกไหมคุณคิด product concept คุณก็ต้องหา the right partner ในการที่จะต้องเข้ามาช่วยทำ production แล้วเสร็จแล้วคุณก็ต้องหา partner ในการที่ต้องมาช่วยกันทำ marketing ว่า distribution เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ คุณต้องคำนึงในเรื่องของ emission นะคะ คุณต้องคำนึงในเรื่องของ waste คุณต้องคำนึงหลายอย่างเลยนะคะ ข้างบนเนี่ยเป็นภาพใหญ่ ๆ ที่เป็นประเด็นนะคะ แต่วันนี้เนี่ยค่ะในยุคที่เเราบอกว่าแค่คำว่า sustainable อย่างเดียวมันไม่พอ วันนี้คุณต้องเข้าใจคำว่า regenerative นะคะ ซึ่งเป็นแบบ paradigm ใหม่ของการทำธุรกิจเนี่ยค่ะ เรื่องหนึ่งที่ต่อให้คุณจะเก่งแค่ไหน นวัตกรรมแค่ไหน คุณลืมไม่ได้ คือเรื่องของภูมิปัญญาของคนที่เป็นคนกลุ่มน้อยหรือชาติพันธุ์นะคะ อย่าลุกขึ้นมาก้าวไปข้างหน้า แล้วลืมข้างหลัง สมัยก่อนเนี่ยคนแข็งแรงมากกว่านี้เยอะนะคะ สมัยก่อนนี่สมัยปู่ย่าตายายเรานี่ไม่ได้ตื่นขึ้นมากินหมากพร้อมกับโปรไบโอติกใช่ไหม นะคะ ทุกอย่างเนี้ย healthy ได้ด้วย ตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะต้องไปเรียนรู้ว่าค่ะว่าเอ๊ะเมื่อก่อนเขาอยู่กันยังไง เวลามีคำว่า rotational นะคะ ไร่หมุนเวียนเนี่ยมันช่วยดูแลไอ้ระบบนิเวศของการปลูกได้ยังไง พวกนี้เนี่ยล้วนแต่เป็นเรื่องของ indigenous wisdom คือภูมิปัญญาของ ชาติพันธุ์หรือคนกลุ่มน้อยนะคะ ตั้งแต่พี่หนุ่ยแบบช่วยทำเรื่องของเอ่อเอ่อ cohort มาให้กับ For Food เนี่ย ยังไม่เห็นโปรเจกต์ไหน ปัญญา ดั้งเดิมมา modernize มาทำอะไรให้รู้สึกว่าวันนี้เราควรจะต้องกลับมา เรียนรู้จากสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วมันมีความแข็งแรงเนี่ย มากขนาดไหนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เวลาคุณทำอะค่ะ จะ for food จะไปฮ่องกงจะไปนู่นไปนี่อะไรกันเนี่ย เคยย้อนกลับมาดูไหมคะว่า คนที่เป็น farmer ให้กับเราเนี่ย เขามี integrity ของชีวิตอยู่ตรงไหนบ้าง คุณไม่มีวันก้าวไปข้างหน้าได้นะคะ โดยที่คุณจะทิ้งคนข้างหลังเอาไว้ อย่างไม่ให้ค่า การดูแลให้สมค่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ไม่ใช่แค่จ่ายค่าแรงงาน พวกนั้นเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการสร้างคำว่า integrity หรือว่าไอ้ระบบในการที่จะทำให้คนเนี่ยอยู่ร่วมกันได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ในความหมายของคำว่า regenerative นะคะ เราไม่ได้สนใจอะค่ะว่าพืชผักของคุณอาหารของคุณเนี่ยจะออร์แกนิกขนาดไหน functional ขนาดไหนนะคะ เราสนใจด้วยว่าวิธีการทำธุรกิจของคุณเนี่ยต่างๆ นานาเนี่ย ถ้าคุณจะต้องอาศัยพลังธรรมชาติจากดิน คุณได้กลับไปดู สุขภาวะของดินหรือว่า soil health มั่งหรือเปล่า นะคะพี่ได้บอกเลยนะคะว่า คุณจะก้าวไปข้างหน้าขนาดไหนก็ตาม คุณจะมี for food มหัศจรรย์ขนาดไหนก็ตาม ถ้า ดิน ไม่มีคุณภาพนะคะ คุณทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ คุณก็จะอยู่กับอาหารวิเคราะห์ อาหารสังเคราะห์ ถูกไหมคะ คุณไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาฟื้นฟูระบบต่างๆเนี่ยให้มันเกิดขึ้นมาได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปเนี่ยน้องๆทุกคนเวลาลุกขึ้นมาทำเรื่องนวัตกรรม คุณเข้าใจคำว่า living system ขนาดไหน ไอจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยค่ะ ที่เราไปลุกขึ้นมาแบบเนี้ยค่ะ จะสร้าง probiotic prebiotic เนี่ยไอระบบ symbiosis ของพวกสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอยู่กันยังไง นะคะ มันต้องตายไหมเพื่อให้เราเอามันมาใช้ หรือว่าเราจะ feed มันยังไง เพื่อให้มันมีแข็งความแข็งแรงเพียงพอที่จะไปดูแลดิน ไปดูแลพืชผักที่เราจะต้องเอามาใช้ เราจะได้ส่งผลมาสู่การสร้าง Good Food ของเรา พวกนี้เนี่ยต่อไปจะเป็นประเด็นสำคัญในการที่จะสร้างคำว่า Good Food ทั้งสิ้นนะคะ พูดให้ง่ายๆอะค่ะ วันนี้เนี่ยจะลุกขึ้นมาสร้างคำว่า Good Food นะคะ คุณต้องเข้าใจคำว่า Equity เข้าใจคำว่า Stability แล้วก็เข้าใจคำว่า Security จะลุกขึ้นมาแค่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติ สร้างนวัตกรรม ได้ Investor ได้ Market สิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้น คือไม่มีอนาคตค่ะ ถูกไหมคะ Equity หมายความว่ายังไง Equity หมายความว่าในคำคำว่า Good Food ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันแสนที่จะแบบ privilege มากเลย ให้โอกาสคนอยู่ไม่กี่คน เป็นคนกลุ่มน้อยๆ ที่รู้สึกว่าคนเหล่านี้เท่านั้นเหรอที่มีสิทธิ์ที่จะมีคุณสมมีแบบสุขภาพที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความรู้สึกว่าไอ้ equity เนี่ยมันอยู่ตรงไหน ถูกไหมคะ ทุกคนมีสิทธิ์จะเข้าถึงอาหารดี อย่างที่เรียกว่าควรจะต้องเท่าๆกันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยในการทำทุกอย่างของเราเนี่ยค่ะ คุณดึงทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ทั้งสิ้น คุณได้สร้างระบบที่มันมี stability ของ food ขนาดไหน สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันสร้างคำว่า security ให้กับอาหารทั้งระบบขนาดไหน หรือว่าเราก็ยังต่างคนต่างทำ เวลาเราเอาทุกอย่างมา match กันแล้วเนี่ย เราก็ยังนึกไม่ออกเลยว่านอกเหนือจากการทำโปรเจกต์ตอบโจทย์ผู้ซื้อแล้วเนี่ย แล้วก็ใช้packaging ที่ดีกับโลกแล้วเนี่ย มันมีอะไรที่มันดีกับโลกมั้งอะถูกไหมคะ คือถ้าเราทำอยู่เท่านี้พี่หนุ่ยว่าต้องเริ่มขยายผลแล้วคิดใหม่ ว่าวันนี้คนที่เป็น target เราเนี่ยไม่ใช่แค่คนที่จ่ายเงินให้กับเรา มันยังมีคนที่เป็น stakeholder อยู่ใน supply chain อยู่ในระบบ living system ที่เกี่ยวเนื่องกับเราเนี่ยเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพูดคำว่า good food มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ว่า product คุณเนี่ยนวัตกรรมขนาดไหน เด็ดสุดขนาดไหนนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแบรนด์ว่าออกมาแล้วเนี่ยทำ brand model ออกมาได้ชื่อได้โลโก้ได้อะไรออกมา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา มันเป็น future ขนาดไหน ถามว่ามันขึ้นอยู่กับอะไร มันขึ้นอยู่กับวิธีการที่คุณผลิตมัน how you produce it นะคะไอ้ how ของคุณต่างหากอะค่ะที่จะต้องเป็น how ที่เปลี่ยนโลก ไม่ใช่แค่ what ไอ้ทำ good what แล้วก็ bad how เนี่ยต้องเลิก นะ Good what good product bad production ต้องเลิกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพูดคำว่า for food หรือ good food นะคะ มันขึ้นอยู่กับ innovative แล้วก็ regenerative tech เทคโนโลยีของคุณเนี่ย clean tech ขนาดไหน regenerative ขนาดไหน innovative อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าไม่ได้ช่วยกอบกู้อะไรกลับมาเลย ไม่ได้ช่วยในการเยียวยาระบบใดๆทั้งสิ้นเลย ก็คือความยั่งยืนอย่างแค่ยืดเวลาของหายนะให้แค่ยาวออกไป ไม่ได้กอบกู้อะไรให้มันเป็นอนาคตนะคะ อันที่สองนะคะ เหมือนกันค่ะ เมื่อกี้เราบอกว่ามันขึ้นอยู่กับ how นะคะ Good food ที่ดี for food ที่ดีเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครซื้อคุณด้วยนะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับด้วยว่าใครจะได้ประโยชน์อะไรจากอาหารของคุณ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณผลิตเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย คุณผลิตกับใครเหรอ มีแค่คุณคนเดียวเป็นฮีโร่อยู่ใน supply chain หรือมีชีวิตคนอื่นอยู่ด้วย ถูกไหมคะ แล้วชีวิตเหล่านั้นที่มาเกี่ยวเนื่องกับคุณจนกระทั่งทำให้คุณมี Demo Day วันนี้อะค่ะ คุณเนี่ย inclusive เขานะคะ ต่อไปแค่คำว่า inclusive อย่างเดียวยังไม่พอเลยนะคะ ถูกไหมคะ คุณแฟร์กับเขาขนาดไหน justice อยู่ที่ตรงไหนล่ะ เนี่ย โอ้ยเราใช้ชุมชน good community นะคะคำว่า fair กับ community อยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะลุกขึ้นมาเป็นคนสร้างการเปลี่ยนแปลง โดยใช้อาหารเป็นตัวสร้างการเปลี่ยนแปลง ซึ่งแน่นอนเลยนะคะ อาหารเนี่ยเป็นตัวสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มหัศจรรย์ เพราะว่าคนเราเนี่ยยังต้องบริโภคอยู่ ถูกไหม ตราบใดที่คุณยังไม่ได้เป็น เอ ไอ อะค่ะ คุณยังต้องกินข้าวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นเหล่านี้เนี่ยจะกลายเป็นประเด็นที่สำคัญหมดเลย งั้นถ้าเราจะพูดโดยสรุปเนี่ยค่ะ ก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่าสิ่งที่เราทำอยู่ที่เป็นอาหารเนี่ยค่ะ มันได้สร้าง health เนี่ยนะคะ e-health เนี่ยมันต้องคำนึงถึงทั้ง people และ planet ไม่ใช่ health of consumer อย่างเดียว คนผลิตช่วยคุณผลิตเป็นยังไง คุณคนที่ช่วยคุณเก็บเปลือกข้าวเป็นยังไง คนที่ช่วยคุณทำนู่นทำนี่ คุณภาพชีวิตเขาอยู่ตรงไหน แล้วก็ health ของ planet อยู่ที่ตรงไหนด้วย เมื่อไหร่ที่คุณสร้าง health ของ people และ planet ได้นะคะ wealth ถึงจะตามมา พี่หนุ่ยบอกเลยนะคะว่าต่อไปคนที่จะรวยสุดเนี่ย คือคนที่ต้องเข้าใจ business model ของคำว่า regenerative ไม่งั้นคุณก็เป็นแค่คนใช้ทรัพยากร แต่คุณสร้างทรัพยากรเองไม่เป็น ถูกไหมคะ เก่งแค่ไหน ไม่มีทรัพยากรลุกขึ้นมาให้คุณผลิต มันก็เป็นแค่ความเก่ง ที่ไม่สามารถที่จะ actualize ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่พี่หนุ่ยอยากจะฝากให้น้องทุกคนเนี่ยกลับไปคิดดูนะคะ วันนี้เนี่ยเราเริ่มต้นจากคำว่า good food นะคะ แล้วเราก็เชื่อว่าไอ้ good food ของเราเนี่ยมันจะต้องนำพาอนาคตที่ดี เริ่มต้นมาให้กับตัวเราก่อน แล้วมันก็จะต้องนำพาอนาคตที่ดีให้กับสังคมนะคะ อยากฝากไว้อีกคำหนึ่งค่ะนะคะ เป็นคำที่คุณต้องใช้ในการเตือนใจตัวเองเลยว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันตอบโจทย์อนาคตหรือเปล่า คือถามตัวเองว่าวันนี้ทั้งหมดที่จะลุกขึ้นมา present เนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเคสไหนก็ตาม คุณเป็น hope ของสังคมไหม ถ้าตอบไม่ได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็น hope หรือเปล่านะคะ ก็แปลว่ามันก็เป็นแค่ just another product just another food นะคะ เพราะฉะนั้นนี่พี่หนุ่ยอยากให้วันนี้ค่ะ การที่จะมีวันนี้ได้เนี่ยพี่หนุ่ยต้องบอกนะคะว่าประเทศชาติเนี่ยทุ่มทุนในการสร้างเยอะมากนะคะพี่เก้พี่เอกเนี่ยทำงานแบบเหนื่อยยากมากเลย การเป็น Accelerator ไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะ การสอนเนี่ยเรื่องหนึ่ง การตามงานนี่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ การตามงานเนี่ยพี่หนุ่ยต้องบอกนะคะว่าถ้ามันจริงๆแล้วถ้ามันไม่ได้เป็นคนในครอบครัวเนี่ย การเสียเวลาตามงานนี่มัน emotional เยอะมากนะคุณนะมัน emotional เยอะมาก มันต้องใช้พลังเยอะมากเลย ในการที่จะลุกขึ้นมาตามสิ่งที่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะรับเราได้ขนาดไหนนะคะแต่ว่าถามว่าทำไมวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีมงานคนไหนก็ตามใน เอฟ ไอ ที่ยังทำอยู่เนี่ยเขาทำเพราะอะไร เขาทำเพราะคำคำเดียวค่ะ Nation first เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เราทุกคนนะคะ วันนี้ที่ลุกขึ้นมามีโอกาสที่วันนี้จะมายืนอยู่บนเวทีเนี้ยค่ะทำตัวให้เป็น Good Hope ของประเทศไทย ขอบคุณมากเลยค่ะ